นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดทำระบบสื่อสารและบริการอินเทอร์เน็ตไร้สายภายใต้โครงการสานสายใจไร้พรมแดน TOT WIFI@ZOO ระหว่างนายพิมุก สิมโรจน์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์และดร.อานนท์ทับเที่ยงกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท TOT จำกัดมหาชนณสวนจัดแสดงยีราฟสวนสัตว์ดุสิต นายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะว่าการเปิดให้บริการ Wi-Fi ฟรีในสวนสัตว์เป็นของขวัญปีใหม่ 2555 ให้คนไทยและสวนสัตว์แห่งนี้จะก้าวไปเป็นสวนสัตว์แห่งแรกของโลกค่ะที่มีบริการ Wi-Fi ครอบคลุมโดยผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมสามารถใช้บริการได้ฟรีซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้มีบริการอินเทอร์เน็ตไร้สายในพื้นที่สาธารณะทั่วประเทศเพื่อให้ประชาชนและเด็กไทยรวมทั้งนักท่องเที่ยวได้เข้ามาใช้เป็นสถานที่พักผ่อนเหมาะสมกับวิถีชีวิตในโลกปัจจุบัน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกนะคะว่าอยากให้มีการขยายบริการอินเทอร์เน็ตไร้สายฟรีให้ครอบคลุมทุกพื้นที่โดยความร่วมมือของหลายภาคส่วนทั้งนี้ภายหลังการเป็นประธานการลงนามนายกรัฐมนตรีได้พาเด็กชายสุภเสกอมรฉัตรหรือน้องไปเยี่ยมชมสวนสัตว์และให้อาหารสัตว์ก่อนเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่เมืองทองธานีต่อไปค่ะ